หลวงปู่กวงโกสโลบุญโยครบ บุญบรรจบจรัสรุ่งมุ่งรักษา วัดป่านาบุญฟูเฟื่องเลื่องลือชา ก็เพราะหลวงปู่มาสืบสานไว้ไปนิรันดร์ หลวงปู่กวงมีแต่ให้ใจก็หอม บุญพรั่งพร้อมกรรมฐานงานสร้างสรรค์ หลวงปู่กวงปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญ ท่านมุ่งมั่นสร้างดีงามตามครรลอง 86 ปีเทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ หลวงปู่ยืนหยัดรักษาไว้ใจผุดผ่อง 86 ปีสร้างกุศลมงคลครอง บุญเนืองนองหนุนเนื่องเรื่องความดี หลวงปู่กวงปฏิบัติอย่างชัดแจ้ง ท่านออกแรงนำพาทุกหน้าที่ ได้บำเพ็ญบุญญาบารมี เพื่อความดีสร้างสรรค์วัดมั่นคง หลวงปู่กวงนำภาวนาเมตตาครบ ท่านเจนจบสิ่งดีงามความประสงค์ เพื่อส่วนรวมศาสนกิจจิตจำนง พร้อมเสริมส่งต่อยอดตลอดไป หากเปรียบดิน หลวงปู่ก็คือดินถิ่นงามล้ำ หากเปรียบน้ำคือสายน้ำปิงที่ยิ่งใหญ่ หากเปรียบลมพัดร่มเย็นเป็นร่มใจ หากเปรียบไฟคือไฟฝันส่องปัญญา สัจธรรมโลกมนุษย์สุดยับยั้ง อนิจจังวูบวับลาละฟ้า หลวงปู่กวงโกสโลบุญโอลา สู่เมืองฟ้าพระนิพพานวิมานธรรม พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมคำพระพุทธ บริสุทธิ์สรรพสิ่งบุญยิ่งล้ำ ทุกค่ำคืนบุญส่องแสงแสดงธรรม บุญน้อมนำหลอมรวมได้ร่วมกัน น้อมอธิษฐานหลวงปู่สู่เมืองฟ้า ทิพนานาเมืองแมนแดนสวรรค์ กราบอาราธนาท่านสถิตนิจนิรันดร์ บุญอนันต์ทิพสถานนิพพานเทิน กล่าวขอประทานกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญคณะศิษย์ทุกท่าน ได้นั่งเจริญภาวนาถวายอาลัยแด่หลวงปู่เป็นเวลา 3 นาที ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด